โอเร่นี่นะตอนนี้เป็นซาว

โอ้ยโอ้ยทำไรทางกายกันเลยพี่น้องเอ้โอ้ยเอเกือบถือหัวก ja, ันทาใครจะมาถือกอปูรับมาถือกัคไนแตในยิบนะเนาะผมเป็นยังพี่น้องพระคุผ้คุมคองกายทำไมตัวเทึขนาดฮะกายนีไงใช่ ตกไหมตกไหมโอ้ยต <Beautiful, S 1> ัวหน่อยตกตัวไหนให้มันอยู่ก่อนเุกหัวถึงเอาอ๋ออยู่ไรเกันตกคนแล้วัปไปนี่ก็บู้แล้วออกของเขาโอเคไหมฮะคุณน้อยเด้อตัวบททีพังเล็กเด้อ パンであ、 ยืนมดหรือก็ไม่ใช่ไม่ใช่บานเดียวมวยมันใช่ล่นมัดในเวียงในเรียงเรียงหนึ่งแล้ว mát mát bàn, mát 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 sao mát hà mất là mát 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 mất. mát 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 đi mát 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 chân hải. mát chân hải. <laughs> mát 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 ต้องแม่นหาคิดนะเออแม่นหาคิดต่อท้ายพื้นใช้ไพเ่เรียบร้อยก่อนนะครับเรียบร้อยได้เรินออกมาต่อจะเยต่างมูมั้ย แต่ฆ่าไผ่ดอเื่อไม่งชื่ปปอปะไง้งไข่ยังไ้ท,นทอนนนี้กันาน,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 นี้้าเือบ้มีูอุปถรมภ์บเราเพื่อนนัางดูมต่อทังนี้อาจชีเห็ุแับนี้น โอเคเฮือนจะบอเลยหนึ่าบ <squishy guard> ้าบมาเลยมาจะใช้ไปยัสวรรไปยังสวรนค์เ้ยไปนี่มันดูแคลนได้เาไปแต่เล่าแล้วเราคักพอนเลยเจ้าก็ยังไปเจ้า เข้ากันแล้วเมตรทดัีไ่ๆีมยกพอยงตัอยู่ด้ว่งตมอยู่ดตกเอาดินกี้อขึ้นไปี่รถทัวนี่ขับมาเพื่อหถอันนั้นนี่จะหน่อยเพราะฉะนั้นหลดมา Con người nó kè hình cào đấy. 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 Cái hình cào nó biển đấy. Cái tí to đấy có viết này. Ngô đế vừa mình ngô mình nhào. Ruông nó đi. Lao hết là thấy của góc luôn. Chỗ tới เขาบอวาวิชาการเลยอันั้นยืนทอปูเลยเขาบอกอบปกรณจับชวนใช่อหมจับชวนคือฉันน้องไรเนนายได้โอ้ยโออล้งโรอครับ เออกูว <speaking in aría> ่าโนอกูชกระพีนลากพีอันนี้ทำก็ตัวเดียวนี่ฮะก็ใช้แล้วใช่เพิ่งเนเ่อตอนนี้ถ้ก็ได้อาิมาสิไรบเลือบ่บเลือบโบเลือบมีอะไรด้วย้ยโบเลือบ่บเลือบ่พอซ้ำ่บัว่อเลือ แลวรครับฮัโลือนี้วะิเมาได้วะเม่อมันไลาย่อา้ลือนไม่ใชุ่ดนะแกได้แล้วบมีบมีเวียดเลย่อฟังอยแล้วโมี กระยาแลล์แล้วหนึ่งต้นนี่สฮ้อนไปมนขี่กระยาฮ้อนหนึ่งต้นนี้ nhanh nhanh ừ. nhanh nhanh gì nhanh nhanh Cái gì đó nhanh nhanh cái แกแกยังคนอิ่นเลแกยังคนอิ่นแกกองแกแบบกฟ้าใส่เวลาสักสี่ชั่วโมงทีสักแปดแล้วเนาะ มาเงี้ยเห็ดกระยางเห็ดของดี

ประมาณนี้แหละพี่น้องเกี่ยงเกาวเงาง,า,ง,า,งามดีเกี่ยวกับอะไรเกีกับเห็ดอีกเบื้องหนึ่งทางจากนี้หาเม็ดก <c oughs> ็ทางเขาทางเขา อ๋สำหรับคลิปนี้ก็จอดไวส้สำหรับโจไวส้สำหรับเด้อพี่น้องเด้อขอบบกขอบใจพี่ๆน,อน,อนอ้องๆสุดสุสุดคนติดขับเบิ้งก็สมเป็นกำลังกบลังใจเอาไปต่อเห็ดหัวบ้านสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดีบ๊ายบาย